โอเคก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมกลับมาอีกแล้วกับ Blox Fruits EP 2 นั่นนะ เพราะว่าคลิปแรกเนี่ยค่อนข้างผลตอบรับดีอยู่นะ กดไลค์ตั้ง 29 ไลค์เลย ส่วน ใน part นี้นะผมเราก็จะไปเวลต่อ 400-700 นะครับผมเอาให้จบโลกแรกไปเลยนะ และในตอนนี้เนี่ยผมก็จะไปเอาผลไม้ปีศาจนะ โดยการสุ่มนั่นแหละ ตอนนี้ก็มาที่ป่า jungle แล้วนะครับ ก็มาสุ่มกันว่าจะได้อะไร ผลเพชรหรือเปล่า ผลเพชรบ่อยเหลือเกินนะ จำได้ว่าออกไป2ลูกนะ รอบนี้ที่ได้ก็คือผลแสงครับผม นะ จัดว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ย อันเนี้ยแม่งดวงดีที่สุดละ <laughs> นะ โอ้ กว่าจะได้ พอดวงดีแล้วมันรู้สึกคันไม้คันมือ มันต้องพานใส่คนอื่นนิดหน่อยนะ ขอโทษด้วยนะผมนะ ที่ต้องมีใครมารับลูกหลงนะผมในการ เบิดอารมณ์ของผมนะ เพราะว่าดวงมันดีเกินนะ รับไม่ได้ พอเราได้ผลแสงมาแล้วเนี่ย เราเนี่ยก็จะเก็บเวลได้ รวดเร็ว แล้วก็เยี่ยมกว่าเดิมนะผม รวมถึงการล่าค่าหัว หรือว่าการไป เกรียนชาวบ้านนะผม แต่ผลที่ผมว่าเก็บเวลไวที่สุดนะ ก็คงจะเป็นผลพระนั่นแหละนะ คือถ้าเมาส์ใครมี macro เปิด macro แค่นั้นเลยนะผม เปิด macro คลิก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 นะ แล้วก็ยืนฟันด้วยระยะห่างของผลพระ เป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคกว่านะครับผม นะ แต่ผลแสงนี่มันก็ดี ถือว่าการได้ผลแสงแล้วเนี่ย ดวงกลับมาปกติแล้ว ที่ผลต่อไปที่อยากได้คือคิซุเนะไง โลภมากไปเปล่าวะ <laughs> เอาผลพระแล้วกัน คราวหน้าอยากได้ผลพระมากกว่า หลังจากนั้นเนี่ยผมก็มาเก็บเวลที่เกาะเงือกต่อนะครับผมนะ ก็คือรับ quest ที่ไอ้แก่คนนี้เลยนะ พอเก็บเวลไปเก็บเวลมา item แม่ง drop นะผม ซึ่ง ก็มาอัปเดตนิดหน่อยแหละ มันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นหรอก item อันเนี้ยนะ มันก็โอเคไหมก็โอเค แต่ข้อเสียคือเวลาเราดึงไม่โดนอ่ะ ไปปักพื้นอ่ะ มันจะดึงตัวเราเข้าไปหา แต่ข้อดีคือมันจะดึงศัตรูเข้ามาหาเราได้นะ แต่มันก็มีอาวุธที่ดีกว่านี้นะครับผม ซึ่งผมก็เห็นแล้วแหละ เขาจะใช้หอกสามง่ามกัน ถ้าเกิดว่าจำเป็นจะต้องแบบว่าใช้อาวุธดึงศัตรูเขาจะใช้หอกสามง่ามกันนะเนาะ ที่ไม่ใช่อันเนี้ยนะ เพราะอันเนี้ยมีข้อเสียคือปักไม่โดนแล้วมันจะดึงตัวเข้าไป <laughs> พวกอาวุธในโลกหนึ่งของสวมใส่ในโลกหนึ่ง หลังจากนี้คือจะกากมากนะครับผมนะ คืออาวุธอ่ะอาจจะได้ใช้ในบางครั้งบางคราแต่ accessory อ่ะคือแบบไม่มีแล้วอ่ะ ต้องไปโลก2อ่ะ แล้วก็คือของโลก2เนี่ยก็ drop ยากนะ เพราะว่ามันแบบของที่ดีที่สุดก็คงเป็นแบบผ้าคลุมหนวดดำใช่ไหม แล้วมันก็ drop ยากมากเว้ย ดังนั้นเนี่ยคือ คุมเดิมๆยาวๆอะโอเคครับ ตอนนี้ก็เวล 450 แล้วนะ ได้เวลาย้ายเกาะนะครับผม เกาะที่เราจะไปเก็บเวลกันยาวๆเลยเนี่ย ก็คือเกาะท้องฟ้านะครับผม แต่ก่อนจะไปเนี่ยมาสุ่มผลไม้ปีศาจก่อนดีกว่านะครับผม ก็เพราะว่าถึงเวลาสุ่มแล้วยังไงล่ะ ตังค์นี่หมดไปเยอะกับการสุ่มผลไม้จริงๆ และผลที่ได้ก็คือผลบาเลียนะครับ เป็นผลมีซ้ำแล้วด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยก็คงต้องเอาไปแจก ตอนแรกผมกะว่าจะเอาผลไม้ปีศาจวางไว้ใต้ต้นไม้นะผม แต่ผม เห็นผู้เล่นนะผม ในเซิร์ฟก็เลยพยายามมาหาเขาดูนะผม ก็เลยข้ามมาที่ฐานเรือนะครับผม โดยการวาร์ปนะผม กลายเป็นว่าผลไม้ปีศาจกูหาย ผมก็เพิ่งมารู้เว้ย ว่าไอ้ตรงนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่ากดวาร์ปอะมันจะหาย ก็เพิ่งมารู้ตะกี้เลยเว้ย พูดง่ายๆว่าเป็นการทำดีที่แบบว่าไม่ขึ้นจริงๆ <laughs> อะไร จะทำบุญแต่กำบังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเคก็มาเก็บเวลที่เกาะลอยฟ้าโบราณสถาน พูดถูกใช่ไหม พอเราพังตรงนี้มันจะไปอีกเกาะหนึ่งได้เว้ย แบบวาร์ปไปเลยอะนะ แล้วเราก็ต้องมาเก็บเวลที่นี่ต่อ พูดง่ายๆคือว่าอยู่ตรงนี้ยาวๆอ่ะ แต่ก่อนเราจะไปทำ quest เวลกันนะครับผม เราก็มีตังประมาณ770,000แล้วนะ เราก็สามารถซื้อฮาคิ สังเกตได้แล้วเว้ย เพราะเราฆ่าแชงไปแล้ว และการที่เราจะซื้อได้ก็ใช้ประมาณ750,000นะครับผม มาคุยกับอูซบที่นี่ได้เลย พอเก็บเวลมอนข้างล่างเสร็จครับผมก็ต้องมาเก็บเวลข้างบนต่อนะ ซึ่งตอนนี้ผมจะอัพ stat เน้นไปที่ mana แล้วนะ เพราะว่าผมใช้ผลแสงแล้ว มันจะต้องแบบพลิ้วๆ และการพลิ้วเนี่ยมันต้องใช้ mana จำนวนมหาศาลมาก และตอนนี้นะผมก็เจอสิ่งที่ <laughs> พบเห็นได้กันบ่อยๆในช่วงนี้นะผม ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็นานๆทีนะ แต่ตอนนี้ผมเห็นบ่อยแล้ว นี่ก็คือโปรนั่นเอง ก็ทำใจนะผมนะ ถ้าว่าเจออย่างนี้ก็คงต้องออกเกมอย่างเดียว ถ้าเกิดว่าพี่แกมาล่าค่าหัว นะ แต่ว่าพี่แกมาเก็บเวลเฉยๆว่ะ <laughs> ผมเองก็ตอนนี้ก็พยายามป่วนพี่แกอยู่ โดยการแย่งเก็บเวล ถ้าถามความคิดผมนะว่าควรใช้โปรหรือสคริปต์อะไรแบบนี้ไหม หรือยังไง สำหรับผมคืออยากจะใช้ก็ใช้ไปเลย หรือว่าไม่อยากใช้ก็เรื่องของมึง แล้วแต่พวกเองจะคิดกันเลยว่าอยากใช้หรือไม่ใช้นะ ผมไม่เคยห้ามหรือว่าไปว่าพวกโปรนะ ผมแค่รู้สึกว่ามันเก่งเกินจนกูไม่อยากจะเล่นด้วยอะไรประมาณนั้นนะ เพราะการเล่นโปรมันทำให้แบบ มันดูง่ายไปหมดจริงไหม ก็เลยว่าถ้ามึงเก่งเกินกูก็จะไม่ยุ่งกับมึง กูก็แค่ย้ายเซิร์ฟไปเล่นเซิร์ฟอื่นก็ได้อะไรประมาณนั้นนะผม แต่ถ้ามันรกเกินอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องเลิกเล่นเกมอะไรประมาณนั้นนะผม คือก็ไม่อยากให้แบบจะรณรงค์กันก็ได้นะว่าไม่ใช้โปรพวกใช้โปรกากอะไรเงี้ยเพราะว่ามึงทำไปก็เท่านั้นอะเพราะว่ามันมีให้ใช้อะ1ใน10คนอะอาจจะมี1คนที่ต้องอยากใช้มันบ้างอะอย่างนั้นอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยคือฝ่ายที่จัดการจริงๆอะควรเป็นเกมเว้ยผมเลยคิดว่าถ้าเกิดว่าต้องมาแบบรณรงค์เลิกใช้โปรอะไรเงี้ย โอ้ ชาติไหนก็ไม่จบหรอกกูเห็น PBFF แม่งยังมีให้ใช้อยู่อ่ะ ดังนั้นเนี่ยคือขึ้นอยู่กับความสุขตัวเองเลยกว่าถ้าอยู่ในเกมเนี้ยแล้วมันไม่มีความสุขจริงๆอ่ะเกมไม่จัดการอะไรให้เราเลยก็ไปเล่นเกมอื่นแค่นั้นเลยเว้ยแล้วก็จะมีคนมาอ้างครับผมว่ากูเติมไปเยอะกูเติมไปเยอะแต่มึงไม่เติมอะไรกูเลย มันก็แล้วแต่พวกคุณเลยแล้วกันนะเพราะว่า คือยังไงไอ้ที่เอง ชำระไปทั้งหมดอ่ะ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะคือจะไม่ได้คืนนะ <laughs> เพราะว่าเขาจะมีสัญญาอะไรไว้ก่อนชำระเงินอะไรเก็บเกมนี่แหละดังนั้นเนี่ยก็เตรียมใจไว้นะว่าการเติมเกมเข้าไปเนี่ยมึงจะไม่ได้คืนหรือต่อให้ได้คืนก็คงจะเป็นการขาย ID หรือขายอะไรสักอย่างซึ่งมันก็จะไม่ได้เท่าเดิมหรอกนะคือมันเป็นเรื่องของธุรกิจอะอย่างน้อยก็เอาเวลาไปหาเกมอื่นหรือว่าไปดูหรือว่าไปทำอะไรก็แล้วแต่เหอะดีกว่ามานั่ง หงอยอะนั่งหงอยไอ้ดีกูโอ้โหไอ้เหี้ยอะไรเงี้ย <laughs> หรือว่าเกมมันปิดไปแล้วอะไรประมาณนั้น โอเคตอนนี้ก็มาสุ่มผลต่อจาก2ชั่วโมงที่แล้วนะนี่พวกที่จะหามิตรภาพในเกมเนี่ยพวกโลกสวยเนี่ยดูช็อตนี้เอาไว้ <laughs> บางทีคือเขาอาจจะมาสุ่มผลไม้ปีศาจหรือว่าจะมาเก็บเวลก็ได้ <laughs> มันยิงไล่เลยโอเคครับก็มาสุ่มผลไม้ปีศาจนะแล้วผลที่ได้คือผลเควกนะผลสั่นสะเทือนนั่นเองไงถือว่าดวงดีมากเลยนะมั้งแต่มันก็ไม่เหมาะฟาร์มเวลอยู่ดีอะ และช็อตนี้ครับก็คือการตามไล่ครับผมคือผมมอง map ไกลๆแล้วผมเห็นเรือ <laughs> มันจอดตรงนี้แล้วเรือมันก็คือลำเดียวกับตัวที่ผมยิงไล่ไปผมว่าต้องใช่แน่ๆเลยผมเลยเข้าไปเล่นแม่งเลย แล้วเขาก็พิมพ์ตอบกลับมาว่าโบบรอนตี้ฮันเตอร์ <laughs> ก็เกมนี้มันเกม PK อ่ะมันก็ทำไงอ่ะมันก็ต้องปิด PVP เองอะดิก็เก็บเวลมันน่าเบื่อนะผม accessory อะไรก็ไม่มีแบบดีๆให้นะผมก็เลยมาแก้เบื่อด้วยกันไล่ล่าค่าหัวกันแม่งนี่แหละในเมื่อมีคนตีบอสเกาะอยู่นะผมมีหรือที่เราจะไม่แจมและการแจมของเรานะครับผมก็ทำให้เราเนี่ยได้โปร first นะผมอันแรกมา drop นะครับผม ซึ่งไม่ต้องออกแรงเลย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นช่วงลองดีกับผลพระนะครับผมนะกับดาบโยรุ <laughs> แค่ไม่ต้องคิดดูก็รู้เลยอะสภาพ อันนี้ก็มาลองเล่นแบบระยะดูนะผมนะว่าจะได้ผลดีกว่าเดิมไหม <laughs> เข้าหน้าไอ้
<laughs>
ระวังหลังไอ้น้อง อันนี้ก็เจอยอดมนุษย์อีกคนหนึ่งนะ แค่คลิปเดียวกูเจอไป โอ้โห 3-4 คนแล้วมั้งเนี่ย ไอ้ยอดมนุษย์ทั้งหลายเนี่ย ตอนแรกผมว่าจะเก็บตังค์ไปซื้อคาราเต้เงือกนะ แต่ว่าซื้อขาซันจิเลยดีกว่า ถูกกว่า เพราะว่าเราอัพ melee ค่อนข้างหนักแล้ว ต้องเริ่มใช้ประโยชน์จากมันมั้ง อันนี้ก็ได้เวลาสุ่มผลปีศาจแล้วนะผม ผลที่ได้ก็คือผลไฟนะผม แล้วผมก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะ แล้วก็มันก็จะมีคนมาตามตื้อนะผม <laughs> ผมก็เลยแกล้ง drop ไป เห็นไอ้พวกพีทฟุตพีทฟุต ไอ้พวกนั้นนะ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  ผมเลยว่าไม่อยากจะให้พวกมันนะ เพราะว่า เอาไปให้คนที่เขาตั้งใจเก็บเวลดีกว่า แล้วผมก็หาคนที่แบบว่าที่เป็นเด็กใหม่ ตั้งใจเก็บเลเวลไม่เจอนะผม ผมก็เลยว่ากลับไปที่เกาะลิง เอาไปให้มันดีกว่า แต่ว่าจังหวะที่ผม drop นะผมนะ เน็ตดันหลุดด้วย กะว่าจะ drop แกล้งมันสักหน่อยนะ แล้วมันก็ปุ๊บไปเลย เพราะว่าผมเน็ตหลุดอะนะ แล้วว่าด้วยความหมั่นไส้แล้วผม เพราะว่ามันเอามัวแต่เอาแต่พีทฟุตพีทฟุตอย่างเดียว ภาษาอังกฤษ2คำเนี่ย <laughs> ผมเลยไล่เล่นแม่งเลย <laughs> แล้วมันก็พิมพ์มาบอกผมว่า why I need food <laughs> ผมก็เลยบอกเขาไปว่า I am pirate นะ pirate กูก็ยังเขียนผิดอีก <laughs> เกมนี้เป็นเกม PK น้อง แล้วผมเนี่ยก็สุ่มผลได้ผลยางนะ ผมก็ในที่สุดก็มาแจกให้ผู้เล่นใหม่1คนได้สักทีหนึ่งนะ และผมเนี่ยก็เห็นว่าในแมปเนี่ยมีคนตีแฟรงกี้อยู่เว้ย คือจริงๆผมก็จะไม่ได้มาแจมมอนหรอก จะมาป่วนนั่นแหละ <laughs> แต่บังเอิญว่า damage ไปโดนแฟรงกี้ด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นการแจมบอลไปเลยแล้วกัน แล้วตอนผมเก็บเวลอยู่นะผมนะ ก็มาเจอ player ที่อยู่ใน map เดียวกันนะ <laughs> เสือ2ตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้ player 2 player อยู่ใน map เดียวกันไม่ได้ <laughs> นะครับผม แล้วผมก็มาเช็คเวลาสุ่มผลนะ แล้วก็มาเจอ player อีกแล้ว แล้วก็ได้เวลา <laughs> บทขยี้นะผม มันเป็นไรไม่รู้อะเวลาเจอหน้า player แล้วถ้ามันไม่เปิด มันไม่ปิด PVP เอาไว้อะ คือกูต้องบวกให้ได้อะ และทีนี้ก็ถึงเวลาสุ่มผลไม้ปีศาจนะครับผมนะ และผลที่ผมสุ่มได้คือผลแสงนะผม แต่ว่ามันมีหลายคนเกินไม่รู้จะให้ใครนะผม ก็ต้องมีคนที่ ต้องได้แค่คนเดียวนะผม ผมก็เลยตัดสินใจใช้วิธีนี้ครับผม และนี่ก็คือผู้ถูกเลือกนะครับผม <laughs> ง่ายไหมแค่ใช้ skill V skill เดียวอะ <laughs> ได้ผู้ถูกเลือกเลย และในเมื่อมีคนได้ก็ต้องมีคนไม่ได้นะผมนะ พอฟาร์มเอนิวจนได้เวล 625 ครับผม ก็ได้เวลาเปลี่ยนที่เวลแล้วนะ แล้วก็นี่เป็นที่เวลโลกแรกที่สุดท้ายแล้วนะครับผม ก็คือ เมืองน้ำพุนะ และระหว่างที่ผมไปแจมมอนกับเขา item ก็ตกนะ เป็นแว่นดำของแฟรงกี้ แล้วก็เจอ player ที่อยู่ใน map หรือว่าเกาะเดียวกันนะผมก็ได้เวลาซัดกัน ใช่ครับผม ผมชนะมาหลายครั้งผมเลยได้ใจพิมพ์ XD ใส่เขานะผม สักพักหนึ่งก็ <laughs> ไอ้กระจอก ผมเนี่ยก็เห็นเรือลำหนึ่งครับผมมาจอดเทียบฝั่งนะ ผมก็เลยทำการ <laughs> ขับเรือออกจากฝั่งนะครับผม <laughs> มึงทำไปเพื่ออะไรวะ และหลังจากนั้นเนี่ยที่ผมจอดเรือมา ตรงนี้แหละ ก็บินกลับนะผม ไปดูเจ้าของเรือนะผมว่าเป็นใคร สูตรเดิมครับผม player อยู่ด้วยกันไม่ได้ <laughs> ผมก็เลยทำการป่วนเขานะผมจนเขาเริ่มที่อยากจะขยี้ผมขึ้นมานะผม ทีนี้ก็ได้เวลาสนุกเลยครับผม ใช่ครับผมตามสภาพครับผมผม สู้เขาไม่ได้เพราะว่าน่าจะเป็นความยังไม่เคยคุ้นชินกับผลปีศาจผลอื่นนะ เดี๋ยวรอดูไปสักพักหนึ่งก็จะเริ่มสูสีละ แหมช็อตเมื่อกี้เกือบโดนดีนะเปิดฮาคิทันนะผม ทำไมผมถึงไม่เปิดฮาคิตั้งแต่แรกเพราะว่าฮาคิผมเนี่ยมีเกรดแต้มที่ต่ำมากครับผมมันจะไม่มองเห็นมอนระยะไกลเลยนะซึ่งสู้แบบว่า แบบเนี่ยมองปกติไม่ได้หรอกเพราะว่าสามารถแยกสีได้พอเราเปิดฮาคิสังเกตเนี่ยเหมือนใส่ฟิลเตอร์ที่แบบมองไม่ค่อยเห็นอะไรประมาณนั้นนะครับผม กะจะแอบสักแบบเนียนๆสักหน่อยแล้ว skill ใส่อะไรอย่างงี้โอ้โห อ้าวตะกี้ยังเล่นด้วยกันอยู่เลย มาบอกให้ stop ซะแล้ว เออ ไม่เข้าใจมันจริงๆนะไอ้พวกนี้เนี่ยนะ น่าจะเป็นช่วงแบบว่าเด็กงองแงนะครับผม <laughs> เกรียนจนเด็กร้องเลย แล้วทีนี้เขาก็ปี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 ใส่ผมรัวๆ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นภาษาอะไรหรือว่าเป็นยังไง แต่ผมว่าน่าจะไม่ใช่คำที่ดีแน่ๆ <laughs> นะ หลังจากที่เขาไม่เล่นด้วยกับผมแล้วไม่เปิด PVP ผมก็เลยมาฟาร์มเวลต่อนะผม ก็ถือว่าเป็น โอเคประสบการณ์ที่ดีนะ ผมว่าการที่ทำแบบว่าคนงองแงได้นี่คือแบบ success เลยอะแบบว่าประสบความสำเร็จในการป่วนการเกรียน <laughs> นะครับผม ก็เกม VK นะก็ต้องทำใจนะ ถ้าไม่อยาก PVP ก็ต้องปิด PVP ไปแค่นั้นแหละ โอเคครับ พอเลเวล 700 แล้วนะ ผมก็จะไปซื้อหมัดเงือกนะ เพราะว่าตอนนี้ตังพอแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็พร้อมไปโลก2แล้วนะ ขั้นแรกเนี่ยเราจะต้องมาคุยกับ NPC คนนี้ก่อนที่อยู่ที่คุก Impel Down นะผมนะ เพื่อรับกุญแจนะผมไปเปิดประตูที่ไปตีคุซันนะ ส่วนคุซันก็จะอยู่ที่เกาะหิมะนะครับผม ก็ให้เดินเข้าไปตรงที่ซื้อฮาคินะครับผม แล้วก็จะมีประตูใหญ่นะ เนี่ย แล้วก็เอากุญแจไปเสียบเลยครับผม ประตูก็จะเปิดออก แล้วก็เข้าไปตีมุซันที่อยู่ข้างในให้ตุยนั่นเอง พอตีคุซันเสร็จแล้วนะผมก็กลับไปคุยกับ NPC คนเดิมที่คุก Impel Down นะ ซึ่งผมว่าผมเห็นบางคนไม่จำเป็นต้องมาคุยตรงนี้ก็ได้นะผม คือไปคุยกับโจรสลัดที่อยู่เกาะกลางนะผม แล้วก็เข้าไปได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องกลับมาคุยกับคนนี้หลังจากที่เราฆ่ามุคุซันนั่นเอง ลิ้นเป็นอะไรวะชอบมุซันคุซันอยู่ได้ ทีนี้เราเนี่ยก็จะได้มาที่โลก 2 กันแล้วนะครับผมก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปเวล 400 ถึง 700 นะครับผมนะ ถ้าใครอยากให้ทำต่อก็กดไลค์นะครับผม แต่ว่าผมว่าช่วงนี้มันจะแบบว่าต้องไปเกณฑ์คนอะต้องไป PVP ต้องไปล่าค่าหัว เพราะว่ามันเก็บเวลมันน่าเบื่อมากนะ เพราะว่าไอเทม accessory อะไรก็เจ๋งๆ ไม่ค่อยมีนะผม แต่ว่ามาโลก 2 แล้ว ก็คงจะต้องหาใช้บ้างแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับผมนะ คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปของ Rider บอกนะ ส่วน Blox Fruits เนี่ย ถ้าเกิดว่ายอดไลค์ยอดวิวดีก็จะทำต่อให้ก็แล้วกันนะ ส่วนคลิปต่อไปนี่จะเป็นของ Rider บอกนะ ส่วนเรื่องทำประวัติ Rider หรือว่าฮีโร่ที่ชอบเนี่ย ผมยังไม่คิดว่าจะทำได้ในตอนนี้ เพราะว่าการทำอย่างนั้นก็อาจจะทำให้ช่องเราบินได้นะ <laughs> ถึงปกติแล้วเห็นเขาเล่ากันมาว่าอาจจะต้องว่าสัก 2-3 คลิปมันถึงจะบินอะไรเงี้ย ก็ใครที่เข้ามาดูใหม่นะผมก็ฝากกดไลค์กับมอไซค์เสียงดังชิบหาย <laughs> ของเรากันด้วยนะผมนะ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมนะ จะได้ช่องจะได้เติบโตนะ แล้วก็เปิดสร้างรายได้ และผมเนี่ยก็จะเอาตังค์ที่ได้เนี่ยไปอัปเกรดคอมแล้วก็จะไปเล่นเกมใหม่